ตามแพทเทิร์นเขาจะให้เราถัก เส้นหลัง ของแถวนั้นๆนะคะ ตัวงานก็จะประมาณนี้ ช่วงตรงนี้เราก็จะลดจำนวนช่องมาเรื่อยๆ จนถึงแถวสุดท้าย แถวสุดท้ายก็จะเป็นส่วนตรงส่วนก้นของน้องนะคะ แล้วเดี๋ยวตรง ปลายก้นตรงนี้ค่ะ เราก็จะใช้เข็ม ในการสอดด้ายเข้าไป แล้วก็เก็บปลายเข็มตรงนี้ เอ้ย เก็บปลายไหมตรงนี้นะคะ ทำเป็นแหลมๆนิดนึง เพื่อให้ดูเป็นในรูปร่างลักษณะของ เอ่อ ก้นน้อยของน้องผึ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ส่วนแขนขาแล้วก็ส่วนของ เขา เพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะคะ น้อยนะคะ